สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์วิจารณ์นะครับศึกวันลุมพินี 79 นะครับ ให้ได้รับรู้รับทราบกันเนี่ยนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับ ใครไม่อยากพลาดนะครับ เรื่องของทัศนะทุกวันนะครับ ที่มีให้ทุกวันรวมไปถึงไม่พลาดทุกข่าวสารที่น่าสนใจนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็นะครับไล่เรียงกันไปนะครับ คู่ที่น่าสนใจนะครับ เป็นคู่ที่ 6 ของรายการแล้วกันนะครับ เป็นคู่ของนนทกิจตอหมอศรีเจอกับทางด้านโซเนอร์เซนนะครับ คู่นี้นี่ต้องบอกว่าฟอร์มหลังเนี่ยไม่ค่อยดีมาทั้งคู่นะรวมๆแล้วนะครับโซเนอร์เซนอาจจะมีช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับ แต่หลังๆก็แพ้ตลอดนะครับ แต่นนทกิจตอหมอศรีเนี่ยผมมองว่าเขาเป็นมวยที่ต้นจัดแต่ปลายแผ่วนะครับ คู่นี้ผมจัดไปที่โซเนอร์เซนแล้วกันนะครับโซเนอร์เซนดูดีกว่านะครับอาวุธหลากหลายก็ด้วยคมกว่าด้วยนะครับมีนนทกิจเวลาโดนแล้วมีโอกาสลงได้มากกว่าโซเนอร์เซนนะครับคู่ถัดมาครับมวยหญิงครับ รุ่นอะตอมเวทนะครับการจนะสิรินะครับสิทธินายกวัยลำเปานะครับถ้าอ่านผิดขออภัย เจอกับทางด้านน้องฟ้าใสนะครับท็อปพีเคแสนชัยนะครับน้องฟ้าใสเนี่ยนะครับชื่อเดิมชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะครับเก่งไอ้ตัวนี้เก่งนะครับแต่ก็ยังไม่ได้แกร่งอะไรมากมายคือเก่งแบบเป็นมวยเลยส่วนอีกคนหนึ่งไม่รู้จักนะครับจัดไปที่น้องฟ้าใสก่อนแล้วกันซ้อมพีเคด้วยคู่ที่8ครับช่างทองเอ็มยูเดนนะครับเจอกับอีสานเหนือต่อตันเจริญคู่นี้ผมชอบไปที่อีสานเหนือเลยช่างทองเนี่ยต่อย5ยกนวมใหญ่ก็โดนไม่ค่อยได้ส่วนช่วงหลังอีสานเหนือดูดีขึ้นมานะครับดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับจัดไปที่อีสานเหนือมีสิทธิ์โบนัสแตกด้วยคู่ที่9ครับไอ้เจ้าคอปเตอร์สอสมหมายเจอแมมมอสสอสละชีพ คอปเตอร์เคยต่อยแล้วนะครับแมมมอสมาต่อยครั้งแรกนะครับผมเลือกไปที่แน่เจ้าคอปเตอร์สอสมหมายแล้วกันและก็คู่ที่10ครับเพชรลำพูนหมวดดับลำปางครับเจอกับสิงห์โดมทองนกยีนราชกระบังนะครับคู่นี้รู้สึกว่าจะเคย ไม่แน่ใจว่าเคยต่อยกันมาหรือเปล่าแต่เพชรลำพูนช่วงหลังเนี่ย6ไฟต์ใน ONE ยังไม่แพ้ใครเลยนะชนะรวดเลยส่วนสิงห์โดมทองเนี่ยนะครับก็มาต่อย ONE หลายครั้งแล้วนะครับมาต่อย ONE หลายครั้งแล้วนะครับส่วนตัวผมว่าสูสีมากๆนะแต่ความหนักความคมแล้วก็ความฮอตเนี่ยต้องยกให้ทางด้านเจ้าเพชรลำพูนแล้วกันเลือกไปที่เพชรลำพูนแต่ผมมองว่าไม่ง่ายนะสิงห์โดมทองมีรูสู้เหมือนกันนะครับและก็คู่เอกของรายการครับเป็น catchweight 126 ปอนด์ก้องชัยชไหนดอนเมืองนะครับเจอกับทางด้านเจ้าอาเมียอับดุล มุสลิมอฟนะครับนักชกชาวรัสเซียคือก้องมีชัยยังไงดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับยังไงดูดีกว่าแน่แต่ก็อย่าลืมว่าก้องมีชัยช่วงหลังเนี่ยผมมองว่ามันเลยจุด peak มาแล้วนะครับมันเลยจุด peak มาแล้วนะครับแล้วอาเมียเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่านักมวยที่มีจุด peak อะไรมากมายหรอกนะครับแต่ก็เป็นรัสเซียที่เราก็จะประมาทไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นแล้วผมเลือกไปที่อาเมียแล้วกันวันนี้ที่ให้เนี่ยให้โซเนอร์เซนนะครับให้น้องฟ้าใสให้อีสานเหนือให้คอปเตอร์ให้เพชรลำพูนแล้วก็ให้ไปที่อาเมียนะครับนี่คือทัศนะนะครับในวันลุมพินี79ที่เอามาฝากกันนะครับช่วงท้ายนี้ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนและก็ติดตามมากๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับ